อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ VIP และ ID Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้นเอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยฮะ สวัสดีคนที่ชอบอนิเมะทุกคนไลน์นะฮะ อยู่ผมซินครับผมจะช่อง MAOKUMA Channel นะฮะ เราอยู่ใน All Star Tower Defense update อีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายหายหน้าหายตาไปตั้งนานนะสำหรับ All Star ตอนนี้ก็ได้มีอัปเดตใหญ่มาอีกแล้วนะฮะแม่ร้อยแรงเกงหุกเลยนี่อ่ะวันนี้ก็จะมาสรุปอัปเดตกันนะครับ อาจจะมีตกหล่นประมาณ 2 ตัวนะครับ ซึ่งเป็น 2 ตัวที่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับ ลองไปหาดูช่องอื่นแล้วกัน แต่ช่องนี้ก็ คลิปนี้เราจะรีวิวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็คลิปน่าจะนาน ก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่นะครับหาร้านรับฟาร์มนะครับนะแบบ All Star อยู่นะครับ ก็เชิญได้เลยฮะกับร้านนี้เลยนะครับ ฟาร์มโดย ID นี้เลยฮะ XD ริมูรุนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับผ่านด่านรับฟาร์มรับหานู่นหานี่สารพัดรับจ้างสำหรับ All Star นะครับ อีกซ้ำยังมีแฟนเพจด้วยนะฮะXD ริมูรุอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ มี live stream ด้วยนะ ที่สำคัญฮะ ฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยมีทั้งกลุ่ม All Star แล้วก็กลุ่มอื่นๆอีกด้วยนะครับนะ โอเคตัวใหม่นะครับมีด้วยกันกี่ตัววะนี่นะฮะโอ้โคตรเยอะเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนกับ 6 ดาวตัวใหม่ฮะคูโจโจทาโร่นะครับจากภาค 4 นั่นเอง นี่เลยเลเวล80 ด้วยนะ แล้วก็เอสคานอนะครับ นี่เลย 5 ดาวแล้วตัวนี้ แล้วก็มีเวอร์ชั่น 4 ดาวด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวฟาร์มเงินนะทุกคนนะ ก็เขาบอกว่าเป็น meta ใหม่นะครับที่มาแทนบูมานั่นเอง แล้วก็มากะครับผมนะจากเรื่องโซอิสเตอร์นะครับระดับ 5 ดาว แล้วก็อาลูมินโตนะครับนะไททัน 60 เมตรของเรานะครับ 5 ดาวเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ทังคุสึนะครับ จากเรื่องดราก้อนบอลนะฮะ 5 ดาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ขาดไปก็คือนิโคโรบินนะครับ 4 ดาวนะฮะ แล้วก็เดสกัน 4 ดาวมั้งประมาณนั้นแหละนะครับ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับ แล้วก็มี story mode ใหม่ด้วยนะครับ ไปดูกันว่าด่านอะไร เขาบอกว่าเป็นในเรื่องของโซอิเตอร์นะฮะ นี่เลยนะฮะ นี่นะครับ ด่านแรกก็นี่เราจะได้พวกตัวพวกนี้นะฮะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน นี่สู้กับประมาณนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่ผ่านทุกด่านก็จะได้รถมอเตอร์ไซค์เงี้ยๆนะฮะ นี่ ก็เท่นะฮะ กูเราเป็นคนชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ แต่มึงสู้พีเซ็กกูไม่ได้หรอกนะครับ แบบ MAOKUMA พีทนั้นหล่อเท่ที่สุดแล้วสำหรับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ และแน่นอนว่าตอนนี้พวกด่านพวกนี้เนี่ยนะครับ มันมีการปรับระดับความยากแล้วด้วยนะ เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกัน นี่เห็นไหมฮะทุกคน มันจะมีให้เลือกแล้วนะครับ กับ normal กับ extreme นั่นเองนะครับ เลือก normal ดีกว่า ยากเกินมั้ง Extreme นะครับเขาบอกว่าถ้าเราเล่นโหมด Extreme นะครับถ้าเราชนะเราจะได้ไอเทมคูณ3นั่นเองนะฮะทุกคนใครอยากลองก็ จัดได้ฮะแต่กูไม่ลองนะครับเอาแค่นี้พอโอเคมาดูกันก่อนว่าแต่ละตัวลงใช้เงินเท่าไหร่บ้างนะครับไอขนอไอขนอนะฮะก็600จุทาโร่500ฮะอามิน500นะครับแล้วก็ขนอเวอร์ชันหาเงินก็320มากะ650ฮะทรัง500นะครับเอาทรังก่อนแล้วกัน มาถึงแม่งสาดพลังรัวๆเลย <laughs> มึงจะโกงเกินไปละเฮ้ย ผมมันโคตรโหดเลยมาถึงเป็น AOE ทุกคน damage 170ฮะ วงกว้าง20 cooldown 4นะโอเคงั้นระวังเอสคานอเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นตัวฟาร์มตังตัวใหม่นั่นเองนะฮะให้ครั้งเราสาดพลังรัวๆไปก่อนแล้วกันโอเคซื้อนะฮะอัปเกรดไปนะครับ ตอนนี้ยังอันนี้ไงบวกเงิน156ฮะเหมือนจะได้เยอะกว่าของบูมานิดหน่อยนะครับนะแล้วเราก็ปล่อยให้ทั้งเราสาดพลังรัวๆไปก่อนแล้วกันแต่มันออก skill เร็วมากเลยทุกคนนะ โคตรเร็วโอเคอัพต่อไปนะฮะโอเค โอ้โหได้เงินเยอะอยู่เนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราอัพทรังก่อนเลยแล้วกัน500ปังเข้าไปนะฮะตอนนี้ damage เป็น340แล้วนะฮะวงกว้างก็เพิ่มมานะครับเป็น24นะ โอเคผมอัพต่อเลยแล้วกันนะฮะอัพต่อเลยแล้วกันโอเคตอนนี้นะฮะ damage 680ก็ไปแล้วนะครับแล้วก็เริ่มมีตัวหลุดแล้วงั้นผมเอามากะวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะมาดูกันมากะ damage 70นะทุกคนนะนี่ใช้ได้เลยเนี่ยนะครับเป็น LE วงเป็นวงกว้างด้วยนะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคทั้งเราก็อัพต่อไปเลยละกันอัพต่อไปเลยละกันนะฮะตอนนี้เปลี่ยนมายิงพลังแล้วเนี่ยนี่มันท่าสุดเท่ของเขาใช่เลยเดี๋ยวครับมากะก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวไม่ไหวนะครับตอนนี้ damage 150นะฮะ cooldown 2.9 ฮะประมาณเกือบ3 วิ แต่ก็เร็วอยู่นะโคตรเท่ แม่งเคลียร์เป็นนีออนด้วยเฟี้ยวจัดเลยโอเคอัพเอ็กคานอของเราก่อนนะฮะ โอ้เพิ่มตังโคตรเยอะนะฮะ น่าอัพขึ้นมาเยอะเลยนะฮะมากกว่าบูมาอีกทั้งคุสึของเราใกล้ตันแล้วนะครับตอนนี้ damage เป็น 3,200 แล้วฮะ damage ของเขาก็จะเป็นทรงกลวยนะฮะทรงไอติมนั่นแหละก็เท่ดีนะฮะผมว่ามันก็ OP อยู่นะโอเคอัปเกรดขั้นสุดท้ายฮะ damage รวม 5,355 นะครับวงกว้าง 55 cooldown 4 นั่นเอง skill ถือว่าเท่มากๆเลยนะโคตรเท่เท่ไม่รู้จะเท่ยังไงละนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะย้ายมากะมาไว้ตรงนี้ละกันนะครับแล้วก็อัปเกรดรัวๆนี่เลยอัปเกรดรัวๆนะฮะโอ้อัปเกรดต่อไป 3,000 เลยเหรอ <laughs> ทำไมมันโหดแท้ขอขายเลยละกัน มาอัปเกรดแม่งเลยจัดไปนะครับ damage 500ฮะตอนนี้สลับมากะนะครับโอ้ขั้นต่อไป 4,000 มึงจะบ้าเหรอ <laughs> ว่ามันเอาเยอะขนาดนั้นงั้นระหว่างนี้เราก็วางอาลูมินโตเลยแล้วกันนี่นะฮะไททัน60 เมตร โอ้เหยียบได้ด้วย เฮ้ยเปิดมา damage แม่ง441เลยแต่ cooldown นานมากเลยนะ10 วิ แม่งโคตรนานโอเคมากะเราตอนนี้อัพขั้นสุดท้ายได้แล้วนะครับ damage รวมอยู่ที่800ฮะทุกคน cooldown 2.6 ฮะวงกว้าง33นะฮะอุ้ยเท่นะเนี่ยเป็นการปาดนะฮะเอาเคียวทุบพื้นรัวๆเร็วอยู่นะเนี่ย อาลูมินของเรานั่นเองอุ้ย damage 1,000ละนะครับ cooldown ผมว่าน่าจะเริ่มเพิ่มเรื่อยๆแน่เลยนะครับ โอเคอัปเกรดต่อ เนี่ยเห็นไหม cooldown เริ่มเพิ่มเป็น12แล้วถึงมันจะแรงก็จริงฮะแต่ cooldown เยอะมากเลยอ่ะงั้นต่อไประวังเอสคานอเลยแล้วกันนะครับเอสคานอนี่เลยแล้วก็ขายมากาทิ้งซะนี่ damage เริ่มต้นของเอสคานอนะครับ179นะทุกคนนะ cooldown 3นั่นเองวงกว้าง20นะฮะจัดไปอัปเกรดต่อ damage เป็น358ฮะ cooldown 3วงกว้าง20ต่อไป644ฮะวงกว้าง30อุ้ยเปลี่ยน skill แล้ว อัปเกรดต่อฮะเป็น1029นะอัปเกรดมึงเยอะจังเฮ้ยโอเคทุบโอเคจัดไปอัปเกรดต่อเป็น1619ฮะ cooldown 3.5 วงกว้าง30ครับผม ก็ยังเป็นทุบเหมือนเดิม ต่อไปอีกฮะ2693ฮะ cooldown 4.5 วงกว้าง50ฮะ ต่อไปอีกนะครับ <laughs> damage รวม 3,893 ฮะ cooldown 4.5 ตอนนี้ท่ากลายเป็นท่าใช้พลังดวงอาทิตย์แล้ว แล้วก็อัปเกรดสุดท้ายครับผม damage รวมอยู่ที่ 8,368 cooldown 5ฮะวงกว้าง 50 นะครับ แล้วก็อาลูมินโตนะครับโอเคอัพต่อไปฮะ 2,718 ต่อไปอีกฮะ damage เป็น 4,000 ครับผม cooldown ยัง 12 อยู่อัปเกรดต่อฮะตอนนี้ damage เป็น 6,000 แล้วเฮ้ย แต่ cooldown 15 นะทุกคนนะเฮ้ย cooldown มันเยอะไปว่ะนะครับถึงมันจะเก่งก็จริงแต่ นะ cooldown เยอะไปตอนนี้ท่ามันกลายเป็นกระทืบแล้วตอนมันกระทืบโคตรโหดเลยโอเคมาอัปเกรดอาร์มินกันนะฮะขั้นสุดท้ายตอนนี้ใกล้จะขั้นสุดท้ายแล้วนะครับโอ้มันใช้เงินเป็นหมื่นนะทุกคน <laughs> โคตรโหดเลยผมไม่รู้ว่าจะอัพขั้นสุดท้ายได้หรือเปล่านะฮะสำหรับอาลูมินโตของเรานะครับ ใช้เงินเยอะชิบหายเลย ก็เหมาะสำหรับที่จะเอาไปลง Infinity อยู่นะสำหรับอาลูมินของเราแต่ว่ามันดูกากๆแปลกๆยังไงไม่รู้นะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันหน่อยละกัน โอเคครับทุกคนครับสำหรับโบลี่นะฮะก็ตอนนี้เขา buff damage แล้วนะครับก็คือทุกๆ wave เนี่ยนะครับโบลี่นะครับจะถูก buff damage ขึ้นเห็นไหมเป็น301นะครับทุกๆ wave เลยนะ นี่คือความโกงของโบลี่ตัวใหม่นะครับแล้วก็ ผมลืมบอก passive skill ของ ไอเอ็กคานอของเราอีกอันหนึ่งก็คือทุกๆ wave เหมือนกันนะฮะเอ็กคานอของเราจะเพิ่ม damage ขึ้น36นั่นเองนะฮะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวมาดูคุโจโจทาโร่กันดีกว่าเราเล่นะครับ damage เริ่มต้นนะฮะ716กันเลยทีเดียวโคตรเท่โอเคอัปเกรดต่อ ตอนนี้เป็น 2,058 ฮะ cooldown 5นะครับ เป็นการออกไปต่อยเหมือนเดิม 4,296 ฮะ damage ก็ยังเป็นโฮล่าเหมือนเดิมนะอัปเกรดต่ออุ้ย damage เป็น 8,771 เลยเหรอก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะ Star Platinum นะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นสุดท้ายฮะจะได้หยุดเวลามานะครับ damage รวมอยู่ที่ 1,721 นะฮะ cooldown 5 วงกว้าง 26 นะครับ เดี๋ยวมาดูหยุดเวลากัน ผมไม่รู้ว่าหยุดเวลาเนี่ยนะครับ มันจะหยุดนานกว่าของ 5 ดาวหรือเปล่านะครับ นะ ก็เดี๋ยวอนาคตน่าจะมีคนทำคลิปเปรียบเทียบออกมาดูนะ ว่าห่างกันมากแค่ไหนนะ แล้วก็มันน่าใช้หรือเปล่าสำหรับ Star Platinum นะครับสำหรับ เอ็กคานอนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ตังค์เท่าไหร่นะเลเวล80 นะครับ โอ้ บวก 2,662 แล้วทุกคน โคตรโหด <laughs> โคตรเท่ แม่งบวกโคตรเยอะเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยอาร์มินนะฮะ อัปเกรดขั้นสุดท้ายที่เราค้างไว้นะครับ damage รวมอยู่ที่ 28,938 ฮะ cooldown 15 วงกว้าง 20 นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ อย่างที่ผมบอกว่า ตัวนี้เหมาะกับการลง Infinity ค่อนข้างเยอะเลยโบลี่ก็เหมือนกันฮะ ตอนนี้เป็น meta ใหม่ที่ ควรจะเอาไปลง Infinity เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> patch นี้ก็ประมาณนี้ฮะ มีอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ขาดอีก 2 ตัวเนาะ ก็ไปหาดูแล้วกันว่า 2 ตัวนั้นมันเก่งหรือเปล่า แต่หลักๆก็ประมาณนี้ฮะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ไปละ บ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป